การจัดการเรียนการสอนวิชาดนตรีไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เด็กๆ จะได้เรียนรู้ทฤษฎีดนตรีไทยเบื้องต้น ตัวโน้ต จังหวะ และยังได้ปฏิบัติเครื่องมือดนตรีไทยในระดับเบื้องต้นอีกด้วย
ทำมือเหมือนนี้ไหม แล้วหน้าอยู่ จับตั้งขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ท่านี้เสี้ยน ไม่ท่านี้ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ สองมือ สองมือ สองมือไหนดูสิ
ไม่กี่ดูว่า
สองมือ สองมือ หนึ่ง สอง สาม ลูกถัดไป หนึ่ง สอง สาม ถัดไป หนึ่ง สอง สาม และถัดไป หนึ่ง สอง สาม ถัดไป หนึ่ง สอง สาม และสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม